กินข้าวหัวแต่อิ่ม โสกัน กินข้าวหัวแต่อิ่ม บัดนี้มาโสกันพี่น้อง ตุ้ย
ครับแม่
กินข้าว หมายถึงว่า กินข้าวหัวแต่อิ่ม บัดนี้ซุมหนึ่งเขาเจ้ากำลังสิเฮ็ดแนวกินอีก
ครับ
โอ้ย กินบ่ได้ดอก กินข้าวแลงบ่ได้ เพราะว่าอิ่มแฮง อยากกินแต่น้ำเย็น เอ้า วางหั่นคือว่าจั่งใดหึ มื้อวานนี้เฮา มื้อวานนี้เฮ็ดคลิปอีหยังก่อหึ เฮาเฮ็ดคลิปอีคิวซี่เด้เนาะ มื้อวานนี้เนาะ
นางคิวซี่ครับ
เออ เฮ็ดคลิปนางคิวซี่มื้อวานนี้ ได้ยินเขาเจ้าว่าจั่งซี้แหม คือว่าเอาไปลงคลิป ลงคลิปแล้วคือว่าคนเบิ่งหลายแท้ ฮะ คือว่าคนเบิ่งหลายแท้ นางอันที่ว่า ครับ ตอนนางย่างหั่นแหม
ครับ
ที่ว่าอยู่ตรงนี้แหม
ครับ อยู่บ้านเฮานี่แหละ
เออ บัดนี้ไปลงอันช่อง ลงช่องของอันช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพ บัดนี้เอาไปเอามาบัดนี้ แสดงว่าหนุ่มโจช่องใหญ่เห็นเด้นี่ ตุ้ย
ครับผม
แสดงว่าช่องใหญ่หนุ่มโจนี่เห็น เห็นเฮาเอาไปลงแม่นบ่
ผมเบิ่งให้แล้วครับ โอ้ คนคอมเมนต์หลายครับ
ติ คือว่าคนเบิ่งหลายติ
ครับ อุ้ย หลายครับ
แม่งสิบ่ดังคักซะติ ฮะ สิบ่คือพ่อใหญ่ยิ้มติ
เอ้า
คิวซี่มึงทำอะไร
จ๋ากวาดบ้านจ้า
กวาดบ้านเนี่ยสิมากวาดใกล้แม่แถว จะมาเงิดแท้ เขาเว้าพื้นอยู่เดี๋ยวนี้ นั่งลง เขาพูดพื้นเนี่ย เธอเนี่ย เมื่อวานที่เธอเดินนี่
รู้ไหมพูดพื้นคืออะไร
เออ อะไร อย่าทำตาหยิบมด <laughs> มองเฉยๆ เมื่อวานเนี่ยที่เธอเดินตรงนี้
เมื่อวานนี้ไงทำคลิปอะ
เออ ที่ทำคลิปให้อะ ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพน่ะ ทีนี้ไอ้ตุ้ยมันเอาไปลง มันเอาไปลงแล้ว มันนี่สงสัยช่องใหญ่เขาจะเห็นแม่นบ่
ครับ
เออ
นี่ยังล่ะ
เอาหนุ่มโจมาพอดี <laughs> หนุ่มโจมาพอดี เว้าพื้นมัน
ให้โอวาทบ่
เออ บ่แม่น เว้าพื้นหล่อน เว้าพื้นนางที่ว่าลงคลิปหมู่บ้านนี่แหม
โอ้
ที่มันเดินน่ะ ที่มันเดิน
โอ้ โอ้ โอ้
อันเป็น
โอ้ เดิน กำลังดังตัวนี้
เออ ย่างคือไผก่อหือ
แม่น กำลังดัง กำลังดังตัวนี้
บ่แม่น
กำลังดัง หนู
เล่าย่าง เล่าย่าง เล่าย่างคือไผ หนูคลองเตยบ่
เออ
แม่
กำลังมาแฮงนี่
แล้วบอสเอาไปลงช่องใหญ่ด้วย
เอาไปลงแล้ว คนเบิ่งบักหลายเลยตอนนี้คน
ติ โอ้ สะพอหนุ่มโจนำมาอีหลีว่ะ เพิ่นเห็นไปลงช่องใหญ่ ฮะ
เจ้าเคยมีประสบการณ์มาแล้ว
นี่หยังประสบการณ์ หมายถึงแบบใด
ประสบการณ์
เอา อันนี้กำลังปั้น กำลังปั้น กำลัง
ก็นั่นก็ย้อนปั้นนั่นล่ะ ปั้น เข้าใจบ่ได้นี่
เอา เดี๋ยวนี้นางกำลังมาแรง
ปั้นคนก็ต้องเบิ่งก่อน บ่แม่นว่าสิปั้นอย่างเดียว
เอา ก็ธรรมดาล่ะ
ก็ต้องเบิ่งต้องแยงก่อน
ต้องเบิ่งต้องแยงซะก่อนติ เดี๋ยวมันสิคือผู้ใดก็หือที่ผ่านไป
ผู้ลางคนเจ้านั่นล่ะ
โอ้ โอ้ พ่อใหญ่ยิ้มมาน่ะ
คือเอา
โอ้ย อย่าว่าขอดาราช่องข่อยนี่ อุ้ย บอกมาเดี๋ยวพ่อใหญ่ยิ้มก็ปวดหัว อย่าคือเพิ่นเด้อ พ่อแม่สุภาพเอามาปั้นให้เป็นดาราช่องครัวลำเพลินแล้ว ดังแล้ว คนเบิ่งหลายแล้ว เนี่ย ที่ว่าย่างไปย่างมานี่ เห็นบ่นี่ เธอเป็นหนูอีหยัง หนูลองยา หนูลองยิ้ม
หมายถึงว่าลุงยิ้มซื้อหยัง ซื้อหยังให้
ซื้อ
โอ้
ซื้อเกิบ
อันที่แรกนั่นน่ะ เอฟซีเพิ่นก็เห็นว่าเอามาปั้นแล้วก็โด่งกะดัง เพิ่นว่าอยู่นำแม่เด้อ ลุงยิ้มอย่าไปไหน อยู่กับแม่สุภาพ เดี๋ยวสิตั้งเงินเดือนให้ ทำความสะอาดอีหยังเรียบร้อยแล้วก็พออยู่ไปโดน บัดนี้กินข้าวแม่เบิดทีละสองกล่องพุ้น
โอ้ กินคักอีหลี เปียงหมดสี่เท่า สี่เท่ากับคนธรรมดา
มาตั้ง ตั้งชื่อให้ ตั้งฉายาให้ว่าขุนสแต็กแหม
ป๊าด กินข้าวหลายวันนั้นติลุงยิ้มนะ
เออ เทื่อละสองกล่องหมอ ถ้าเบิ่งแล้วเราสิจอบฟัง บอกแล้ว
ก็เห็นอยู่ในคลิปนี่ นี่ฟังเอาโลดนี่
เอาแม่นอีหลีเด้อ ถามผู้ใหญ่บ้าน ขนาดผู้ใหญ่บ้าน
คนผู้หนึ่งกินประมาณบ่เกินครึ่งกล่องหรือน้อยเดียว แต่ว่าพ่อยิ้มนี่แปะสองกล่องกว่าหรือสอง
ผู้ใหญ่บ้านยัง
สามสี่คน
ผู้ใหญ่บ้านยังเว้าเอา ขนาดผู้ใหญ่บ้านมากิน
เบิดเขาเป็นเหล้า
เบิดลำ
เบิดเขาเป็นเหล้า
ถามนี่ นี่หลาน บ่าวตุ้ยนี่หลานเราเด้นี่ หลานเรา
บ่าวตุ้ย
เออ เว้าพื้นเรา
ตอนนี้ผมบ่ฮู้ครับ ถือกล้องอย่างเดียว
ห้ามเครียดต่างลาวเด้อนี่ เอา
เอาฟังไว้ ฟังไว้
เดี๋ยว
ไอ้หนู
ไอ้หนูพะนะ ไอ้หนูลองยาพะนะ
โอ้ย ไอ้หนูลองยาอีก
เออ เอา บ่ เอานี่ละ เอาคำนี้ละ เอาฉายานี่เลย
ฉายาไหน
หนูลองยา เอาให้เลย
เอา
ได้อยู่ ได้อยู่
เอาฟังเด้อ
ไอ้หนูลองยา
อย่าเป็นคือพ่อใหญ่ยิ้ม
เพราะว่าบ่ทันให้หนูเพชรบ้านแพงหรอก ที่แล้วสิหนูเพชรบ้านแพง
ครับ
เดี๋ยวมัน
มันต้อง แม่น
เออ
ตอนนี้คือให้เป็นหนูลองยาไปก่อน จังสันมีผลงานขึ้นแม่นบ่ล่ะ
เออ
สันแบบว่า อ้าว ผ่านกันที่สุดแล้ว จะเป็นหนูเพชรบ้านแพง
ดังขึ้นดี
อันนี้
อันนี้ผมก็
อันนี้เป็นหนูลองยาก่อน
แม่น
เอาจังซี่ เอาจังซี่ เพราะว่าหมู่บ้านนี่มีเอฟซีโอนมา
นั่น
500 บาท
นั่นน่ะ
โอนหรือว่าหมู่บ้านนี้เอฟซีโอนมา 1,500 ให้หนูลองยา
ครับ
500 ให้แม่สุภาพ 500 แล้วก็ทำบุญ 500 พะนะ บาดนี้เพิ่นว่า เอาให้ลาวแน่เด้อ พุทธเราเช็ดกระจกให้คุณแม่พะนะ
600 แม่ เป็น 600
โอ้ เป็น มีคน โอ้ย หมู่บ้านเราได้ 600 พุ้นเด้ ค่าเช็ดกระจก ค่าเนี่ย ค่าย่างไปย่างมาซื่อๆนี่เช็ดกระจกต้อง
มาแรกๆ ส่งหูบ่ยิงเสียยิ้มละ ส่งบ่รู้บ่เป็นตาฮู้ เป็นตาสอนง่าย เป็นตาบอกง่าย
เป็นคือเขาบ่นี่ เป็นคือเขาบ่นี่
บ่
สิเป็นคือเขาบ่นี่
ขอเสริมอีก
จะเป็นไหม
ฮะ
ก็บ่อยากเว้าพื้นเล่าดอก
อย่าทำตาหยิบมด
ตุ้ยเราก็ทำตามเลยนะ
จะเป็นเหมือนเขาไหม
ไม่จ้ะ
ไม่
เป็นเหมือนลุงยิ้มไหมเนี่ย
แม่ซื้ออะไรให้
ที่แรกกันพ่อใหญ่ยิ้มนั่นก็อยู่ซื่อๆแบบนี้ล่ะ แต่ว่าเอาไปเอามา <laughs> แฟนคลับเอฟซีโอนเงินมาให้ว่า อยู่นำแม่สุภาพเด้อ ดูแลบ้านซอง เราใส่หยังก็ไปเฮ็ดงานตามหน้าที่ ว่าแต่เราใส่หยัง บัดนี้เขาเจ้าสิตั้งเงินเดือนให้ บัดนี้เขาเจ้าสิซื้อเสื้อผ้า เขาเจ้าก็โอนมาให้แม่สุภาพคือกันนี่ล่ะ โอนมาเป็นพัน 2,000 คือกัน
ซื้อเกิบ
บ่แม่น บ่แม่นพัน 2,000 มื้อนั้นไปซื้อเสื้อผ้าเบิด 3,000 กว่า แฟนคลับเอฟซีซื้ออันโอนมาให้แม่สุภาพเลยไปซื้อให้
ซื้อเกิบไป
พอไปซื้อมาแล้วบัดนี้มีคน
ซื้อเกิบ
ส่งมาอีกเอาเกิบ
ซื้อเกิบ
ซื้อเกิบมาให้อีก เกิบแดงเพิ่นนั่นละ บัดนี้เพิ่นก็ดีใจหลายบัดนี้ เอาไปเอามาอยู่บ่ได้โดนเหลิงบัดนี้ เหลิงแล้ว เป็นไปสู่อันสู่แนวบัดนี้ โอ้ เดี๋ยวนี้เฮามาถามเห็นหน้าเฮา เฮามายกมือไหว้ เอา ลืมตนลืมโตคักบ่ พ่อใหญ่ยิ้ม ฟังนะ อย่าทำเหมือนเขานะ
จ้ะ ไม่ทำหรอกจ้ะแม่
แม่ก็จะซื้อเสื้อผ้าให้ ซื้อใบตอง ห่อหำเอาเลย เอาใบตองมาห่อหำเอา คันสิซื้อเสื้อผ้าให้มานี่คือกันได้วะนี่
นี่ล่ะ นี่ล่ะ แม่ก็คิด
เดี๋ยวใบตองคือกระดาษ A4
เอาใบตอง
เอากระดาษหนังสือพิมพ์บ่
เอาใบตองแล้วมาห่อเอาเลย ไม่ ถ้าซื้อเสื้อผ้ามันก็จะเหมือนกัน ซื้ออะไรให้อีก
โอ้ นี่ล่ะ นี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นโอนมาเมื่อวานนี่ เพิ่นว่าให้ 500 ให้ไปซื้อเสื้อผ้าให้
ซื้อลิปสติกให้แล้ว ซื้อลิปสติกให้
โอ้ ลิปสติก อัน FC นั่นซื้อลิปสติกให้ก่อนแล้วบ่
แล้วก็น้ำหอมด้วย
น้ำหอม โอ้ โอ้
เดี๋ยวรอเสื้อผ้าอีก
ซื้อน้ำหอม ซื้อลิปสติกให้นางแล้วเด้ ซื้อให้นางแล้ว
แล้วเงินให้ใช้ก่อนนั้นนี่อีก
แล้วก็เงินให้ใช้ก่อนอีกแล้วเด้ บัดนี้มื้อวานมีอีกเจ้าหนึ่งโอนมานั่นล่ะว่า 500 นี่ให้คุณแม่สุภาพไปซื้อเสื้อผ้าให้หล่อนเด้อพะนะ ที่บ้านลาวเช็ดกระจกให้ ทำความสะอาดให้แม่นี่แหม เขาเจ้าหูโตน ก็เลยมาคิดนี่ล่ะ มาคิดมันสิบ่เป็นคือพ่อใหญ่ยิ้มซะบ่ซั่นเด้
ออกช่องใหญ่ได้ไหม เฮ็ดจังได๋ซะ
ฮะ
เฮาต้องเฮ็ดประเภทตามประเพณีเฮาบ่
เอาออกช่องใหญ่ก็จะว่าหนูลองยานี่ หนูลองยา ลองเบิ่งซะเกินมันสิดังบ่ดัง ฮะ ไม่บ่ได้เด้ โอ้ หนุ่มโจสิเอาไป หนุ่มโจสิมาถ่าย
บ่เอา บ่เอา อันไปถ่ายคือไปถ่ายจากช่องใหญ่ โอ้ คนเบิ่งหลายๆ แล้วนี่ช่องใหญ่ คือคนแม่ใหญ่แม่สุภาพมันไปออกช่องแม่สุภาพ 10 เทื่อ บ่ซ้ำช่องใหญ่ออกเทื่อเดียวได้นี่แม่
โอ้
ไปช่องออกคือสร้างชื่อเสียง สร้างชื่อเสียง ให้คนมาติดตามช่องครัวลำเพลิน
โอ้ ว่าแม่นว่าไปเอาไปถ่ายเอาแล้วค่อยสิสงวนลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์อีกแล้ว
สงวนหลายเลย เขาหนีจากเลย
แม่ แม่
อะ
ตอนนี้หนูลองยาฟรีลิขสิทธิ์ซะ อย่าฟ้าวเก็บต่อ
เออ เออ เอา
จะเก็บหลายบัดนี้เขาไปอาลาดจ้อยบัดนี้
เอา ตอนนี้
มาที่แรกเป็นตะหูของสิละนกเบิด ใบไปตั้งแต่กกไม้พุ่นละมาที่แรก
ตอนนี้ให้ว่าเป็นหนูลองยาก่อนแม่นบ่
หนูลองยา
ลองใจเราก่อน ลองใจเราก่อน
หนูลองยาก่อน หนูลองยา
แม่น แม่นมัน เพราะว่าบ่ทันได้เก็บเงินลิขสิทธิ์ดอก บ่ทันได้สงวนลิขสิทธิ์ เพราะว่า
มาจากจังหวัดไหนนะลูก
จังหวัดปราจีนครับ
มายังไงอ่ะ
มาคนเดียวครับ
โอ้ ก็เห็นมึงคนเดียว กูไม่ได้ว่าสองคนหรอก โอ้ย มาอย่างไรไม่ถึง โอ้ย เอามาอย่างไง
มารถไฟแล้วมาลงเทพแล้วก็นั่งรถต่อ รถทัวร์มาอีก
ไปอยู่ก็จะเป็นชี้เจียนมาแล้วเนาะ โอ้ นั่งรถไฟมาจากจังหวัดไหนนะ
ปราจีนครับ
โอ้ คนปราจีน
ไปอยู่ภาคใต้
บ้านแอดมินสมหมายด้วยนี่
เหรอ
ไปอยู่ภาคใต้ก่อน
ไปอยู่กับปากใต้
อยู่ภาคใต้
ป๊าด ไหนหน้าไปโดนลูกระเบิดมาหรือเปล่า ดูดิ
ไม่มีครับ
ไหน ก็เหมือนหนูฮ่องเต้ย เหมือนหนูที่ไม่งั้นจะตั้งไว้หนูลองยาทำไม นี่แหละชื่อนี้แหละ ยังไม่เป็นหนูเพชรบ้านแพง เอาหนูลองยาก่อน
ครับ
เออ เอาหนูลองยาก่อน
โอ้ เออ แม่นแม่น
ถ้าผ่านการฝึกฝน
ให้เราลอง ให้เราลองเบิ่งก่อนเนาะ
ใช่
อย่าฟ้าวปั้นแฮง อย่าฟ้าว มันสิไปแฮงโพด มันสิไปแฮงคือพ่อใหญ่ยิ้ม แล้วมันสิอยู่บ่ได้โดน
แฟนคลับสิบ่ว่าดราม่าอีกเจ้า เจ้าสิถืกดราม่า
พี่น้อง พี่น้องอย่าลามาข่อยเด้อ
สิดราม่าอีกว่าอันนั้น
อย่ามาลามา
เราบ่ได้ออกเด้ ลุงยิ้มเราบ่ได้ออกเด้ อยู่นำกันคือเก่าบ่ นี่คือว่าบอกให้เล่าอยู่นี่ พี่น้องอย่าไปดราม่า บัดสิว่า ไปว่าให้ลุงยิ้มจังซั่นจังซี่ เราออกมาแล้วก็ไปเว้าเพื่อน เรายังอยู่คือเก่า หลังๆ แม่นบอกให้เล่า เราก็ยิ้มคือเก่า ลุง
อย่ามาลามาข่อยเด้อพี่น้อง ลามาข่อยบ่ได้เด้ อันนี้ข่อยอุปโลกน์
อุปโลกน์อีกแล้ว
แล้วจะอยู่ได้ไหมนี่
อยู่ได้ครับ
ฮะ
อยู่ได้ครับ
นอนได้ไหม
ได้ครับ
คือมาถามได้ มาแลงไปนอนไส
นอนอยู่กับพี่ตุ้ยอยู่แล้ว
โอ้ มีแฟนหรือยัง
เลิกกันหลายปีแล้วครับ เลิกหมดแล้ว
แฟนเป็นผู้ชายผู้หญิง พูดตรง
ๆ เมื่อก่อนเคยมีผู้หญิง แต่ตอนนี้ไม่มี
เป็นอะไร
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เปิดตัวแล้ว
ตอนนี้จะมีผู้ชายหรือเปล่าก็พูดมา
ยังครับ ยังไม่อยากมีครับ
ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิง
เอาตรง
กระเทย
เอาตรงๆ ตรงๆ พี่นะนี่
ชายก็ได้
โอ้ย ประเทศไทย โอ้ย เอามาว่ากันเนาะ มันอยู่ที่ใจรัก
ครับ
นะครับ ไม่ได้ว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้นะ เราทำงานอยู่กับเพชรสีม่วง โลกที่สามเหมือนกัน แต่นี่แค่อยากถามเขา
สมัครเฟซอะ ชื่อเฟซอะไร นางแดนเซอร์ มีผู้ชายมาขอเป็นเพื่อนเยอะอยู่
อ๋อ
สรุปเป็นใช่ไหม
อ่ะ ก็เป็นอยู่นี่ไงล่ะ
จ้า
เป็นอะไรก็ดีแต่อย่าเป็นขี้ขโมยเท่านั้น
ครับ
ให้เป็นคนดีของสังคม เป็นอะไรมันก็อยู่ด้วยกัน โอเค อยู่ที่นี่มัน อยู่ที่นี่
โอเค โอเค เอาพี่น้อง
หลายเพศหลายวัยอยู่แล้ว แล้วกินอะไรเป็นอาหารน่ะ
กินข้าวกับหยัง อ๋อ
กินได้นะข้าวสวย ข้าวเหนียวอะ กินได้ มาอีสานกินข้าวเหนียวได้ไหม
อย่าไปกินมดกินแมงนะ
คนบ่แม่นนั่นน่ะ ตัวกินมด ตัวมันปวกนี่ก็ได้
เอาบัดนี้ก่อนสิไปเฮ็ดจังได๋ คันอยู่ช่องครัวลำเพลินเนี่ย อยู่กับแม่สุภาพช่องครัวลำเพลิน ฝากช่องให้หน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
มากะโลงพร้อม
บังคับเขาพร้อมปะ
มากะโลงพร้อม มากะโลง
มันรู้ว่าละคนไปกินที่มากะโลงยังไม่มีก็ได้
เอา โพด
โพด โพด บักโม
โพ บักแตง
จวด จ้าด ฟาด บึ้ม พะนะ อมฤต อมฤต
<laughs>